FC จะทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้กินด้วยจ้ะ นี่นะคะที่เก็บเมื่อกลางวันนี้นะคะ เดี๋ยวยายจะพาทำให้กินนะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำร้อนอยู่นะคะ ตอนนี้ยายก็จะบีบอันนี้ลงไปใส่นะคะ FC นะคะ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ อันนี้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่ประมาณ 1 กิโลนะคะ เตรียมต้มแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ยายก็ใส่น้ำ2 ขวด น้ำดื่มไป2 ขวดนะคะ ตอนนี้ก็จะบี้มะม่วงหาวมะนาวโห่ให้มันแตกๆนิดนึงนะคะ เผื่อน้ำเขาจะได้ออกนะคะ นี่มันจะได้ออก ถ้าไม่บี้มันต้มเลยสีสันเขาไม่ค่อยออกเท่าไหร่ ยายก็เลยจะบี้บี้นะคะ บี้นิดหนึ่งนะคะ ไม่บี้ก็ได้นะ FC บางคนก็เขาต้มไปเลยแล้วเขาก็มากดเอาทีหลัง ตอนนี้ยายกำลังต้มน้ำให้มันเดือดอยู่นะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ ต้มน้ำให้มันเดือดอยู่ตอนนี้นะคะ ใส่น้ำไป2 ขวดนะคะ อยากได้น้ำเยอะก็ใส่เยอะ ถ้าอยากได้สีสันก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่นะคะ FC นะคะนี่มะม่วง1 กิโลกรัมนะคะ จะเอาลงให้น้ำมันเดือดเสร็จเราถึงจะเอาลงไปนะคะ รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ถึงจะเอามะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไป ให้น้ำมันเดือดเรียบร้อยเราก็จะเอามะม่วงลงไปนะคะ ต้องรอให้เขาเดือดก่อนนะคะ FC เขาจะได้สุกๆนิดนึง น้ำเขาจะได้ออกสีสันนะคะ น้ำใส่ไป2 ขวด ถ้าอยากได้เยอะก็ใส่น้ำเยอะ ถ้าอยากได้สีเข้มข้นก็ใส่น้ำน้อย แต่ยายใส่2 ขวดนี้นะคะ น้ำตาลยังไม่ได้ต้ม ยังไม่ได้บอกสูตรน้ำตาลนะคะ FC นะคะ ตอนนี้ก็คือมะม่วงหาวมะนาวโห่เรากำลังรอน้ำร้อนอยู่นะคะกำลังรอน้ำร้อนเพื่อจะทำให้กินนะคะ FC นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่น่ากินมากเลยนะคะ FC น่าทานไหมคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้า มากินด้วยกันนะคะ นี่ยายจะทำน้ำมะม่วงให้กินนะคะ FC นะคะ ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่นะคะ แล้วก็เราก็จะกรองน้ำสวยๆนะคะ แต่ว่ารอให้มันเย็นก่อนนะคะ ถึงจะทานได้ ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะคะ ตอนนี้ให้ดูวิธีจะทำก่อนนะคะ ที่เราไปเก็บมาวันนี้นะคะ นี่นะคะ ได้เยอะเลยนะคะ น้ำเดือดปุ๊บเราก็จะลงไปในหม้อนะคะ FC นะคะ ถ้าน้ำเดือดเราก็จะใส่หม้อลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ เราต้มน้ำอยู่นะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ มองเห็นไหม FC โอ้ย มองเห็นบอนั่น มันคือสิตกแทะ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะ FC มันจะร่วง มันอยู่น้ำกันบ่ได้มันจะตกนะ โอเค สวัสดีจ้า ยายกำลังจะทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้ดื่มให้ทานนะคะ FC จ๋า ตอนนี้กำลังต้มน้ำอยู่นะคะ นี่นะคะ ก็มะม่วงประมาณ1 กิโลนะคะนี่ ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่มะม่วงลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ โอ้ย น้ำเดือดแล้ว ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ FC ใส่เกลือนิดนึง รอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ เดี๋ยวยายก็จะคนนิดนึงก่อน สวัสดีทุกคนจ้า รอให้มันเดือดก่อนนะคะ ตอนนี้กำลังรอเดือด เพราะว่าเราใส่ลงไปปุ๊บน้ำก็จะหยุดเดือดเนาะ เพราะว่ามันเยอะ น่าจะได้เติมน้ำอีกนะนี่ ถ้าเราอยากได้เข้มข้นเราก็ไม่ต้องเติมน้ำแต่ยายอยากได้น้ำอีกเพราะว่ามันเยอะนะคะ แต่ถ้าใส่แค่นี้เราก็ดูก่อนว่าสีสันเขาจะเข้มข้นขนาดไหนนะคะสีสันเขา ยายใส่2 ขวด 2 ขวดนี้นะคะ คอยดูนะว่าเขาจะเข้มขนาดไหนนะคะ FC นะคะ ตอนนี้รอให้เขาเดือดอยู่จ้า นี่นะคะรอให้เขาเดือดอยู่ เพราะน้ำเดือดแล้วเราเอาลงไปนะคะนี่ รอให้เขาเดือดนิดนึงนะคะ โอเค รอให้เขาเดือดเอาไปวางคู่กันก็ไม่ได้นะคะ สวัสดีค่ะคุณโมอะไรนี่คุณมาอะไรนี่ มาลิกา สวัสดีค่ะขอบคุณเด้อจ้ะคุณวันดีสวัสดีค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้ยายกำลังยืนพักเฝ้าอยู่ เดือดแล้วจ้า ต้มให้มันเดือดแล้วเราก็จะมาบี้เอาน้ำเขานะคะมาบี้เอาน้ำเขาให้ แล้วก็เราจะต้มน้ำตาลใส่ใบเตยสักเล็กน้อยใส่1 ใบนะคะให้มีรสชาติหอมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวสีใบเตยมันจะออกใส่นะคะ ใส่ให้มันแค่หอมๆเฉยๆนะคะใส่ใบเตยแค่หอม ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวสีมันจะออกเป็นใบเตย สีเขียว เดือดแล้วตอนนี้นะคะ เยอะมากเลยนะเนี่ย กิโลกว่าหรือเปล่า ให้เดือดสักพักหนึ่งมันจะได้กดง่ายๆนะคะถ้ามันเดือด ถ้าเขาสุกมากเขาจะได้กดง่ายขึ้นนะคะ FC นะคะ ดูขั้นตอนตอนนี้เราทำให้ดูนะคะ พิธีทำเฉยๆนะคะตอนนี้นะคะกำลังต้มนะคะ FC นี่ ต้มแล้วนะคะ ต้มน้ำเดือดๆนะคะเราค่อยไปบี้อีกทีหนึ่งนะคะ บี้เอาน้ำเขากรองเอาน้ำเขาอย่างเดียวนะคะเนื้อไม่ได้เอานะคะ